ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งองศาค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นวันฮาโลวีนค่ะ ซื้อลูกอมมาแจกเด็กๆนะคะ แต่พอดีมีเด็กๆมาขอลูกอมที่บ้านนะคะ มีมาไม่เยอะนะคะ ลูกอมก็เลยเหลือเยอะ วันนี้ก็เลยเอามาวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้แจกเด็กๆนะคะ ปิดให้มิดชิดนะคะพี่น้องคะ นี่หนาวเต็มมือแต่ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ อากาศหนาวทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ รู้สึกสดชื่นนะคะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ใส่เสื้อสี่ตัวนะคะ กางเกงขายาวสองตัวค่ะ ข้างในเป็นกางเกงแบบกันหนาวนะคะ ในสิ้นปีนี้นะคะ ก็จะมีการปรับภาษีที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างเช่น ภาษีที่อยู่อาศัยของยายไหมนะคะ ปกติจะเสียปีละประมาณ สองพันสองร้อย ยูโรนะคะ ปีนี้เพิ่มขึ้นมา สามร้อย ยูโรนะคะ เป็น สองพันห้าร้อย ยูโรค่ะ ไอ้บุญเถิงนี่บ่นใหญ่เลยนะคะ โอ้ ขึ้นอีกแล้วเหรอ ขึ้นอีกแล้วเหรอ คุณปู่ก็บ่นนะคะ ว่าภาษีปีนี้แพงมากๆเลยค่ะ คนเป็นเจ้าของจะต้องเสียนะคะ ส่วนคนที่เช่าไม่ได้เสียภาษีนะคะ เสียเฉพาะค่าเช่าอย่างเดียวค่ะ วันนี้เป็นเสาร์แรกนะคะ ที่มาขายของหลังจากได้เลื่อนเวลาออกไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ปกตินะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะคะ จนถึง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่ฝรั่งเศสกับที่ไทยนะคะ จะต่างกันห้าชั่วโมงนะคะ ที่ไทยสมมุติว่าที่ไทยเที่ยง ที่ฝรั่งเศสก็จะประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางฝรั่งเศสนะคะ ก็ถอยเวลาออกมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ กลายเป็นว่าที่ฝรั่งเศสกับที่ไทยเวลาห่างกันหกชั่วโมงค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็จะดูสว่างไสวกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ ก็เหมือนกับเจ็ดโมงครึ่งเมื่อเสาร์ที่แล้วค่ะ เข้าใจนะคะ <laughs> ยังไม่พูดก็ยังงงๆอยู่เลยค่ะ บางทีก็สับสนนะคะ พี่น้องคะเปลี่ยนเวลาแบบนี้มีอุปสรรคไหม คือปรับตัวได้ไหม แรกๆก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เรื่องการนอน เรื่องการทานอาหารนะคะ แต่พอเวลาผ่านไป สองสามอาทิตย์ก็เริ่มชินแล้วค่ะ สาวท่านนี้ไม่หนาวขาหรือไงคะ ยังไงล่ะนะหนาวใส่กางเกงตั้งสองตัวค่ะ เมื่อกี้พ่อค้าขายขนมตัวตรงมาพูดหยอกยายไหมนะคะว่า คุณแต่งตัวทำไมแบบนี้ร้อนจะตาย <laughs> แต่งเหมือนอากาศหนาวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหสวัสดี นี่ลืมเอาไฟมานะคะ แต่ก็พอกะกะได้อยู่นะคะว่าความเหลืองประมาณเท่าไหร่ค่ะ ชินแล้วนะคะ Bonjour, ça va? Ça va, merci. Coucou Valérie. Ça va, fait très froid aujourd'hui. เริ่มจะสว่างแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะ เมื่อเสาร์ที่แล้วนะคะ เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ ต้นทอดมีแค่นี้นะคะ นี่ล้นถาดเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ อาหารการกินของยายไหมนะคะ <laughs> มาขายของเหมือนกับมาปิกนิกเลยค่ะ นี่มีซุปผักด้วยนะคะ นี่ซุปผักที่ปู่กับย่าชอบทานนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ช็อกโกแลต นม ครัวซองนะคะ สองชิ้น แล้วก็อะไรอีก แล้วก็มีแก้ว มีเกาลัดด้วยนะคะ เกาลัดต้มค่ะ ต้มมาจากบ้านเมื่อคืนนี้นะคะ เอาถ้วยกาแฟไปส่งร้านอาหารนะคะ เป็นกาแฟที่ไอ้บุญเถิงดื่มเมื่อเช้านี้ค่ะ ยายไหมไม่ดื่มกาแฟนะคะ หลังจากนี้ยายไหมก็จะแวะไปถามพ่อค้าขายพิซซ่านะคะ ว่าอาการแกเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม พี่น้องคะ ยายไหมตกใจตัวเองค่ะ เดินเข้ามาในร้านอาหารนะคะ คนก็มองมองค่ะ แต่ว่าพ่อค้าขายหอยจำยายไหมได้นะคะ วันนี้นิกกี้ไม่มาเลยนะคะ ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ไปเที่ยวอีกหรือเปล่า Chocolat chaud pour vous, le chat. Sont bien chaud. ครัวซอง ช่วงระหว่างที่กำลังทอดของอยู่นะคะ แต่ได้แพลนกล้องไปทางหน้าร้าน ปรากฏว่ามีมาดามท่านหนึ่งนะคะ เป็นลูกค้าของยายไหมด้วยค่ะกำลังหาอะไรไม่รู้อยู่ในถุงนะคะ แกก็ค้นค้นหาหา ปรากฏว่ามาดามก็ล้มลงทันทีค่ะ คิดว่าแกคงหน้ามืดนะคะ แบบนี้แหละค่ะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ เวลาออกข้างนอกมาเจออากาศหนาวก็จะหน้ามืดเป็นลมได้ง่ายแบบนี้นะคะ ครั้งล่าสุดนะคะ มาดามท่านนี้เคยแวะมาซื้ออาหารทอดยายไหมอยู่ค่ะ ก็เห็นมาดามหน้าซีดๆนะคะ ก็เลยถามมาดามว่า มาดามสบายดีนะคะ มาดามก็บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ น่าสงสารจริงๆนะคะ คนเฒ่าคนแก่ที่ฝรั่งเศส ลูกหลานไม่ค่อยได้อยู่ดูแลนะคะ ต้องออกมาข้างนอกหาซื้ออาหารเองทั้งๆที่อากาศก็หนาวมากค่ะ ใช้มาดามแกเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อกี้ยายไหมก็ไม่เห็นซะด้วยค่ะกำลังทอดของอยู่นะคะ หันมาก็เป็นแบบคนมุงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Un riz, canto- un riz cantonais et un nouille crevette.
Merci beaucoup. Merci. Merci. Merci ขอบคุณค่ะ Alors, ça veut dire, ça veut dire c'était bon?
Ça va? C'est que c'était bon, ah ouais, impeccable, hein, vraiment.
Merci.
Hein.
D'accord.
Et bien là, je vais prendre une barquette de beignets de courgettes, s'il vous plaît.
Merci, au revoir.
Au revoir.
Il y a Uropanta, du riz cantonais, les nouilles aux crevettes.
Ok, alors riz cantonais.
Ça, le garni comme ça. Ça, c'est, ça, c'est les nouilles.
Ah, c'est ok.
Ça, c'est du riz cantonais.
Des nouilles, c'est vos nouilles à vous, de chez vous.
Oui, chez nous.
Eh ben, je vais prendre ça. C'est le riz la prochaine fois.
Oui, voilà. Une fois, petit, son petit.
C'est ça, c'est bien, parce que c'est vraiment bon. Hein.
Voilà.
Je me suis régalé. Je suis levé depuis tôt, ça fait du bien. Au lieu de...
Et là, une de chaque. Et bien alors, une encore comme ça.
Bonne semaine, allez bien, à bientôt, au revoir.
Merci, c'est gentil. Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir Au revoir. ลูกค้าท่านเมื่อกี้นะคะ แกอยู่ที่เมืองแก๊ปค่ะ ห่างจากเมืองยายไหมนะคะ นั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทางด่วนนะคะ พอดีคุณลุงนะมาส่งของค่ะ ของลูกค้าที่นี่นะคะ คุณลุงก็เลยแวะมาซื้อของยายไหมค่ะ ซื้อไปไม่กี่อย่างนะคะไปชิมก่อน คุณลุงบอกว่าถ้าเกิดอร่อยจะแวะมาอีกค่ะ แล้วแกก็แวะมาจริง ๆ ด้วยนะคะ แสดงว่าอาหารยายไหมอร่อยถูกปาก Coucou.
Coucou, est-ce que t'as une paire de ciseaux?
La saison, non? J'ai perdu, je sais pas où.
Oh,
Je peux pas trouver. Attendez, je le fais. Ah là, ce matin, je cherchais partout, je n'ai pas trouvé. Voilà.
merci. Ah, je te prendrai des, des nems au poulet. Je, je l'ai commandé parce que la dernière fois, j'en avais plus.
Ah
Tard, une heure quand je pars, quoi.
oui, d'accord.
Et bah, euh, douze.
Douze poulet, d'accord.
Ouais.
ถึงอากาศจะหนาวแค่ไหนนะคะ แต่ว่ายายไหมก็รอวันเสาร์ค่ะ รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่านะคะ อยากจะมาขายของค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าออกข้างนอกแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่น กระปรี้กระเปร่า เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือมีความตื่นเต้นนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ที่จะได้เจอลูกค้าที่จะได้แบบ เอ่อเจอบรรยากาศแบบตลาดแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่พ่อค้ากับแม่ค้านะคะ เหมือนคนในครอบครัวเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าคนเฒ่าคนแก่นะคะ
สวัสดีครับ
Ça va?
สวัสดีไหม
Voilà.
J'étais en train de réfléchir à ce que je connais. Deux, deux et deux, s'il te plaît. Voilà, j'ai de la monnaie, donc c'est bon. J'ai réussi à trouver un, là. Hop. Ça, hein, Maë, c'est bon?
C'est bon, c'est bon.
Merci beaucoup. Merci aussi.
ขอบคุณค่ะ Au revoir.
Au revoir, bonne journée aussi.
อยากจะเดินไปหาซื้อพริกจังเลยค่ะ เม็ดใหญ่ๆเผ็ดๆนะคะ พริกนี้มาจากประเทศอันนี้นะคะ ประเทศเอ่อ โมร็อกโก ใช่หรือเปล่าจำผิดหรือเปล่า น่าจะโมร็อกโกนะคะ พริกเม็ดใหญ่ๆเผ็ดๆนะคะยายไหมชอบมาตำน้ำพริกหนุ่มนะคะ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จะออกเป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะ อีกสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็จะเหลือแต่กิ่งและก้านค่ะอ๋อก็จะเงียบๆเหงาๆนะคะ ตลาด <laughs> อันนี้ ปอเปี๊ยะผักก็ทอดไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ถาดสำรองค่ะ เอ่อมีคนมาขออาหารยายไหมค่ะ มาขออาหารยายไหม มาขอตังค์เนี้ยค่ะ ยายไหมก็ให้นะคะ แต่ว่านิกกี้ก็ได้เตือนยายไหมหลายครั้งนะคะ ว่าอย่าให้ ถ้าเขาให้แล้วเขาก็ต้องกลับมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นิกกี้นะเขาไม่ให้นะคะ แต่ยายไหมให้ค่ะพี่น้องคะ ทีนี้เนี่ย มีคนนึงน่ะยายไหมให้บ่อยนะคะ คิดไปคิดมาดูท่าแล้ว ยายไหมไม่ให้ดีกว่าค่ะ อายุก็ประมาณห้าสิบปีนี่แหละค่ะ แต่งตัวดีๆนะคะ ใส่รองเท้าสวยสวยค่ะ สีขาวนะคะ รองเท้าสวยกว่าของยายไหมอีกค่ะ แต่งตัวดีเสื้อผ้าดีนะคะ ชอบมาขออาหารยายไหมนะคะ แต่ว่านิกกี้ได้เตือนยายไหมตลอดค่ะว่าอย่าให้ นิกกี้น่ะไม่ให้นะคะ เพราะว่าดูเขายังหนุ่มยังแน่นนะคะ เสื้อผ้าก็ดี นะคะ นิกกี้บอกว่าวันนั้นน่ะเห็นถือเงินแบงค์ห้าสิบยูโร ไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เงี้ยค่ะ ดูท่าทาง คือแบบเป็นคนแข็งแรงดีนะคะ ถ้าฉันไม่ให้เขาก็ไม่ไปเงี้ยค่ะ นิกกี้ก็เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ไปคุณบอกฉัน เดี๋ยวฉันจะพูดให้เองเงี้ยค่ะ เวลาเขามาขออาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบอกเลยนะคะว่าฉันเอาอันนี้ฉันไม่เอาอันนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ ดูท่าทาง <laughs> ยังหมายว่าพูดตามตรงนะคะ ไม่น่าให้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ถ้าเราไม่ให้เขาก็ไม่ไปนะคะยายไหมก็เลยให้นะคะ นี่นิกกี้บอกว่าเดี๋ยวนิกกี้จะช่วยพูดให้ ถ้าเขาไม่ไปนะคะ บ่อยมากเลยค่ะ พี่น้องคะแบบนี้นะคะ เพราะว่ายายไหมเคยให้แล้วเขาก็ติดใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็น ถ้าเป็นคนแก่ที่แบบว่าอย่างคุณตากากแป้งทอดอย่างเงี้ยค่ะ ยายไหมแบบอยากให้ด้วยความเต็มใจนะคะ Coucou, ça va ไม่รู้ Ça va merci คนไหนที่แปลกๆแบบ เราก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ
Il y a des beignets chauds.
Et deux madeleines, attends, je vais te donner deux euros de plus,
Beignet beignet chaud là.
quatre euros de...
Ça c'est cher. โอ้ Merci ขอบคุณค่ะ Voilà.
Et, et merci.
Merci.
Et
คุณตา
<laughs> au revoir.
ค่ะ
Du riz cantonais, ouais, s'il vous plaît. Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour, vous allez bien? Ça va? Ça va, merci. Oui, oui. Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée.
Au revoir.